เดินไปเลยครับเดินเลยครับเดี๋ยวแยกไปเลยครับแยกตัวไปเลยครับแยกตัวไปเลยแยกตัวไปเลย แยกตัวออกเลย
ครับสวยงามครับ
ไปเดินมาครับก็ก็บ๊ายบาย โอเคบ๊ายบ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 ายเดินไปเลยครับโอเค โอเค โอเค โอเค
ยาว
ครับนิ่งครับนิ่งนี่ครับนิ่งนะครับ บายบายด้วย เออเล่นกล้องหน่อยครับเล่นกล้องหน่อย กล้องไว้นะครับเล่นไว้ก่อนนะครับ ดีก่อน หนึ่งสองสามเฮ้ โอเคครับ หนึ่งสองสามเฮ้ ค้างไว้ครับ
ครับมีความรู้สึกนะครับ ยินดีนะครับปลื้มปิติมากนะครับเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์นะฮะที่พวกเราทุกคนนะครับ จะได้ไปสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะของกรุงลอนดอนนะครับเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ต้องขอบคุณนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะฮะจัดทัวร์นาเมนต์จัดบอลจัดรายการที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะครับขอบพระคุณครับ พวกเราทุกคนนะฮะตัวแทนสนามฟิกนะฮะขอบพระคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นทุกคนนะฮะสาม สอง หนึ่งเฮ้
พวกเราตัวแทนสนามอีคิวซังนะครับอารีนาย่านบางบัวทองนะครับ ภูมิใจมากนะครับที่เป็นตัวแทนนะครับหนึ่งในสองทีมที่ได้ไป พบประสบการณ์จริงนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ สิงห์จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับให้กับพวกเราได้มีโอกาสได้สัมผัส